หลังคา
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาที่ไหนแวะมาดูได้เลยนะคะ ตามมาตามมาตามมาเลยค่ะ
เข้าถึงไม่ได้จะเดินอีกสักหน่อยอยู่ตรงไหน
ไม่นี่นี่นี่ป้ายข้างหน้าเห็นไหมนะป้ายไม้อ่ะหลังคาสีส้มๆอ่ะ
นั่นแหละป้ายหลังคาส้มๆอ่ะ
เนี่ยค่ะกำลังจะถึงแล้วว่าจะไปที่ไหนกัน
อ่าเดี๋ยวถ่ายชื่อเดี๋ยวถ่ายชื่อสถานที่ให้ดูนะคะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยว
วัด
เดี๋ยวเดี๋ยวซ้าย
จุฬาภรณ์วนารามนะคะ
พอ
นี่ค่ะกำลังเลี้ยวเข้าไปแล้ว เดี๋ยวจะพา เข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าข้างในจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
เขาไลฟ์สดแล้วเข้าไปดูไลฟ์สดเลย
ค่ะปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บทัวร์มาแล้วใกล้จะถึงแล้วนะคะ
ปุ๊บปั๊บทัวร์จ้ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ปุ๊บปั๊บทัวร์ตามมาไหมล่ะคืนนี้จะไปดิ้งแดงดังกัน
เหรองั้นเดี๋ยวคืนนี้ขับรถตามไปนะเสื้อผ้าก็ไม่ได้เอามาทำไมไม่
เออ โอเค
ค่ะ
บอกล่วงหน้าวะ
นี่ค่ะ
โอ๊ย
ปลอดภัยหมายถึงว่ากลัวเฮียวิทย์ไม่ปลอดภัย
สรุปว่า เออกลัวเฮียวิทย์ไม่ปลอดภัย
มีเรื่องจะถาม
ค่ะ
ว่า
เรื่องปรึกษา
ว่า
พอดีน้องน้องเขามีงานเกี่ยวกับการพากย์
มาค่ะมาค่ะ
อะไรว่าเกลาบทภาคสนใจไหม
แล้วพี่ต้องไปทำอะไร
บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศค่ะทางเข้าวัดจุฬาภรณ์วนาราม
พี่ต้องไปทำอะไร
เขาก็จะ train ก่อนถ้าพี่สนใจนะเขาก็จะ train พี่ก่อนว่าพี่
มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวค่ะนี่ค่ะ
มีตลาดนัดด้วย
เป็นป่า เป็นป่าเป็นป่าด้วยนะคะ ที่จอดรถ
พามาเที่ยวป่า
พามาเที่ยวป่า
พาคนมาปล่อยป่า
มาถึงแล้วนะคะ วัดจุฬาภรณ์วนารามค่ะ มาถึงแล้วค่ะ วัดซุ้มไผ่ แต่ตอนนี้นี่คือปัจจุบันนะคะ นี่ค่ะ ภาพปัจจุบัน
ภาพอดีตให้ดู
ภาพปัจจุบันมันจะทำพื้นใหม่นะคะ ปกติพื้นมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้ พื้นจะไม่ได้ ปู ตัวหนอนแบบนี้นะคะ
ก่อนมันเป็นพื้นดินเนาะ
ใช่ปกติมันเป็นตัว เป็นดินธรรมดา แต่ตอนนี้คือทำพื้นใหม่
หันมาสิคู่เลย
นี่ค่ะ
หันมาสิไลฟ์สดนั่นแหละหันมา
นี่ค่ะ ให้ดูนะคะ วัดซุ้มไผ่
สวยยาง ซุ้มไผ่
นี่ค่ะ ให้ดูค่ะ มาถึงแล้วค่ะ มาถึงแล้ว แต่มันมันโค้งไปทางนี้แทน <laughs> เออ
เออ
มันโค้งไปทางนี้แทน
เอ็นมาทางนี้
อ่า มันไม่เอ็นมาทางนี้ มันไม่เอ็นมาทางนี้ นี่ค่ะ
ไม่สวยค่ะ
นี่ค่ะ เริ่มสวยไหม ลองมาดูได้นะคะ แบบแบบแบบนี้คือ
สวยไหม
มันสวยไหม
เออถามชาวเน็ต
ถ้าสวย เออ สอบถามดูอะค่ะว่า
สวยกดหนึ่งไม่สวยกดสอง
เอ่อ ถ้าสวยให้กดหนึ่ง ถ้าอยากได้แบบเดิมกดสองนะคะ แต่ว่าเราแค่ถ่ายเฉยๆ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะทำได้หรือไม่ได้ค่ะ แต่ว่าณตอนนี้มันจะเป็นแบบนี้ อ๋อ เขามีงานบุญ มีงานบุญยกช่อฟ้า
ไม่มีงานแล้วเขาคงเอาออกอะเนาะ
ใช่แต่ถ้าถ้าไอตัวธงทิวเนี่ยค่ะธงอันนี้เขาไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรธงทิวหรือเปล่า
อ๋อนี่เขามี
อันเนี้ยค่ะก็คือ
ทหารด้วย
เขามีงานวันนี้มานะมีงาน
หลังศาลาเขียวร่วมทำบุญให้อาหารปลาเดินสุดซุ้มไผ่แล้วจะมีพระไพบูลย์พินาศองค์ดำช่อฟ้าอุโบสถร่วมกราบคารวะหรือขอพรได้นะโยมนะ
ยกช่อฟ้าค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย ช่อฟ้าอุโบสถ ค่ะ วัดจุฬาภรณ์วนาราม
ไอ้ตรงนี้สวยแล้ว
อ่าสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วมาเจอที่สวยแล้วค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ไปยืนไปยืน
วัดจุฬาภรณ์วนารามนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ วัดจุฬาภรณ์วนารามค่ะตอนนี้มาถึงแล้ว สวยทุกท่าค่ะ นี่ค่ะเช้าเช้าอย่างนี้ยังไม่เยอะค่ะ
ที่ก๊อตเจ็ด
สวยไหมคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ
สนุกสนานเลย มาจากไหนคะเนี่ย กลุ่มเบลเลอร์เลย
บรรยากาศทางเข้า
เอ้ายังไม่ได้ถ่ายไอ้ข้าวต้นข้าวเลยอะ
วัด วนารามนะคะ ใช่
ไม่ได้ออกมาถ่ายต้นข้าวเลย
นี่ค่ะทางเข้า
ทางเข้าหรือทางออก
ไปค่ะ เข้าได้ออกได้อันนี้คือทางใช่
อ๋อเข้าได้หลายทาง
มันจะเข้าได้สองทางนะคะ
เข้าทางออกทางนะ
ใช่ค่ะดูบรรยากาศดูท้องฟ้าสวยมาก
ไปทางออกไม่ได้ก็ออกทางเข้าไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วอันนี้ก็เลี้ยวซ้าย
ออกทางออกไม่ได้ก็ออกทางเข้านะคะ
คือไม่หลงไม่หลงค่ะเพราะว่าถ้าหลงก็กลับรถแค่นั้นค่ะ โอเคสวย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 นี่ค่ะ